ทุนตายเลย โอ้ยไม่ได้ขายสิบบาทไม่ได้ขาดทุนนะเนี่ยมันขาดทุนแน่ๆแล้วมันทำไม
โอ้ ผมบอกแล้วว่ามันไม่ได้แต่แต่แต่คำพูดเขาบอกผมสิบบาทได้ผมเอาจองไว้อันหนึ่งก่อนสิบบาท
ไม่พี่เอก มันไม่ใช่สูตรพี่ยานะเนี่ยมันเหลือง
ครับเหลือง
เออมันสูตรมันนะเนี่ย
เขาบอกว่าสูตรอะไรขมิ้นขมิ้นไม่รู้ครับ
สูตรเขาเอง
อ๋อ
ไหนแกะดูนี่สุกไหมมึงแน่ใจนะว่าสุก
ได้ไม่จบเลย
มันใหญ่เกิน
มึงสับอีกครึ่งนึงเด้เนี่ยมันใหญ่เกิน
พี่อาแต่อร่อย
ขาดทุนแน่ๆขาดทุนแน่ๆดูเลยเนี่ยมันยังไม่สุกเอาออกมาพี่เอกมันยังไม่สุก
หมักได้ผมกินอยู่
ครับ
ยังไม่สุกเนาะ
เราต้องกินนะกินไม่ได้นะครับ
เนี่ยมือใหม่มือใหม่นี่นะเขาบอกว่าเขาไม่เขาอยากขายไก่ทอดสิบบาทเหมือนพี่ยานะพี่ยาก็ให้ขายนะแต่ว่าเขาสับไม่ได้มันใหญ่เกินดูดิ
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกในชีวิตใหญ่เกินขาดทุนแน่ๆเนี่ย ทอดใหม่ทอดใหม่สับตรงเนี้ยยาวสับตรงเนี้ยสับตรงเนี้ย ไปเอาสับมาใหม่ มันยังสับไม่เป็นเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตีสี่เลยมาให้ให้โจ้มันสอนสับนะโอ้โหสับอย่างเงี้ยตายขาดทุนตายเลย
นี่พี่อาโทรไปถามผมผมก็บอกให้จับอย่างนี้อย่างนี้นะ
ไม่เอาดิไม่สุกเอาออกมาก่อน
เอาวันศุกร์ เอาวันศุกร์ให้
อันนี้ได้สิบบาทเยาขายไป
อันนี้ได้
เยา ไปไปอนุโลมไม่ขายสิบสามไปวันนี้อนุโลมไม่ขายสิบสามสงสารแม่ค้านะเพราะว่าแม่ค้าเขาไม่มีตังค์เลยอ่ะเอาเงินไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหมดอ่ะช่วยเขาหน่อยนะ
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่มือใหม่สิบสามบาทน้อยขายสิบสามบาทวันนี้วันหนึ่งเพราะว่าชิ้นมันใหญ่มากนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่พรุ่งนี้ให้สับใหม่ขายสิบบาท
ยี่สิบชิ้นนะ
โอ้ยน้ำมันก็สวยน้ำมันก็ดี
ขารอเต็มเลย
เหมาะแล้วมันอยู่ เหมาะ
ยี่สิบชิ้นรวม
อันนี้ยี่สิบชิ้น
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ฮะ
มันมันไม่สุกมันไม่สุก
ยี่สิบชิ้นยังไม่ถึงเลย
เราไปทอดใหม่ไปทอดใหม่
ก็รอเหรอ
เดี๋ยวทอดใหม่
พี่ยาครับเนี่ยครับข้าวโพดผม
ขายตรงอยู่แล้วเนี่ยขายฝักละสิบบาทมันก็แพงอะดิ
ก็ก็เนี่ยมันมาเออสองฝั่งเนี่ยกิโลเศษๆนะ
เออ ใช่
กิโลกว่า
แล้วจะมาขายฝักละสิบบาท
ผมก็เลยมา
ยูโรละสิบสองทำไมไม่ส่งเราโลละสิบบาท
อ่า
เออ
ผมก็เลยเนี่ยจะเอาแบบเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้พี่ยาไหม
ถูกแต่ดี
ถูกและดี
ใช่
ถ้าขายที่เนี่ยฝักละสิบบาทดิบๆไปนะมันก็แพงกว่าที่อื่น
ไว้
ใช่
เขาก็ส่งที่อื่นอยู่สิบสองบาทไง
บอกให้กะละมัง
ต้องมาส่งโรงงานเราโลละสิบบาทได้ไหมทำเพื่อคนอื่น
ใช่ไหม
ให้คนอื่นได้
เทเลยไม่ต้องจับทีละอัน
ได้บุญไงได้บุญไง
เทเสร็จแล้วก็
ก็ก็รู้ได้บุญครับพี่ยาผมมาเพิ่งตกงานมาผมก็เลยมาปลูกข้าวโพดขายจากบ้านผม
ช้อน พอเทเสร็จใช่ไหม มันเป็นก้อนเราช้อน ช้อนแล้วสลัดอย่างนี้
เนี่ยเนี่ย
แล้วผมก็เลยเห็นที่เนี่ย
ช้อนแล้วสลัดอย่างนี้สลัดพอช้อนสลัดเสร็จ
ตั้งแต่คลิปเนี่ยที่คนเอากะหล่ำมาขายอ่ะ
เนี่ยเนี่ย
ทิ้งไว้
ถ้าเราขายฝักละเท่าไหร่วะ
ไม่ว่าไก่ไม่โดนใต้ล่างก่อนพอมันเริ่มสุกถ้าเริ่มสุก
ฝักละห้าบาทก็ได้ ขายดิบอะ
เราก็ปล่อยเพราะที
ให้เขาไปต้มเอง
ถ้าโลถ้าโลสิบบาท
เนี้ย มัน
โลสิบ
สอง
สุกอ่ะ
สองฝักมันไม่ได้
ฝัก
เนี้ยมันก็จะลอย
โล
ได้ไหม
ถูกแล้วแต่เนี่ยมันสุกไวเพราะน้ำมันมันเยอะ
ไม่ได้ สองฝักมันไม่ได้โลนะ
ต้องต้องต้องชั่งนัว
ใช่ป่ะ
เอาแล้วทำไมไม่ขาย
ของของพี่ป๋องครับ
ว่าให้ใส่น้ำมันอีก
เท่าที่อื่นนะทำไมมาขายโรงงานเราขายแพง
ให้ใส่น้ำมันอีกมันจะได้ลงไก่เยอะ
ไม่ผมก็เลยมาเสนอก่อนว่าเนี่ยผมเอาความสดมาขายถ้าเกิดจะขายสิบบาทจะได้ไหมอนุญาตไหมถ้าเกิดไม่ได้เขาก็
ก็ก็ต้องก็ต้องขายต่ำกว่าท้องตลาดเพราะท้องตลาดมันมีแล้วไง
อือฮึ
ไม่งั้นมันจะเข้ามาอยู่โรงงานเรามันต้องเป็นแบบถูกและดีแต่ในในฐานะที่ถูกและดีเราต้องได้กำไรด้วยไง
ใช่ครับผม
เออแล้วปลูกเองมันจะลงทุนอะไรเยอะแยะ
ขยะครับเยอะมากเลย
อ่ะแล้วทำไมไม่ไปส่งที่อื่นล่ะถ้าอย่างนั้นไปส่งที่อื่นไม่ดีกว่าเหรอ
ไม่ ผมผมไม่อยากจะให้คนอื่นมากไงผมต้องเอาให้คนที่จะมาขายหรือจะให้ผมมาขายเอง
ขายสิบบาทเองได้ก็ขายไปที่
ใช่
เออก็ขายไปที่
ขายเป็นโลนะครับโลโลสิบบาท
เพราะพี่ยาน่ะ ต้องการสนับสนุนเกษตรกรที่ ใจตรงกันกับพี่ยา
สมมุติว่าผมเอาไซส์เนี่ยมาขายแล้วก็เบอร์เนี้ยเอาคัดครบเจ็ดไปเลยขายขายสิบสองบาทเท่าราคาส่งได้ไหม
แต่ถ้าสิบบาทมันจะโดดคือรวมๆไปเลยค้าๆเลย
ถูกกระโดดนิดนึง แล้วแล้วแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องให้ใหญ่ขนาดนี้นะแต่ว่าให้มันอ่อน
ไม่ต้อง อ๋อเป็นเป็นเบอร์รองนิดนึงได้
เบอร์รองหมายความว่าแก่หรือ
แก ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แก่นะคือแบบนี้หมดเลย
แบบนี้หมดเลยแต่เล็กมั่งใหญ่มั่ง
แบบนี้หมดเลย ใช่
สิบบาทมันลุ่มมาดิ
อ่าได้ครับแบบนั้นผมมีนี่ผมคัดกระเด็นกระเด็นมาเลยไง
โอ้ มันลุ่มเลยนะ
คัดเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งมาเลย
ถ้าเกิดมาขายสิบบาทเนี่ยมันโดนลุมเลยนะชอบไหมโดนลุม
อืม ชอบสิ
<laughs>
เอาเอาง่ายๆอ่ะถ้า
เนี่ยจะให้
เอามาขายสิบบาท
ถ้า
ผมเอามาขายสิบบาทแต่
ขายเอาเองเลยเออเสียค่าที่ให้พี่ยาจบ
ได้ ได้
ขายเป็นโลนะ
ได้กำไรเยอะก็เออพี่ยาผมได้กำไรเยอะพี่ยาไปเลยค่าที่แพงๆ
ค่าที่ ค่าที่ผม
แล้วแล้วผม
ของผมอยู่ตลาดผม
ไม่ก็คือก็คือเอามาเอามาขายโลละสิบบาทนะ
แล้ว ใช่
เอามาขายโลละสิบบาทมันถูกกว่าที่อื่นอยู่แล้วแล้ว
อ่า
ครับผม
มันโดนลุมแน่นอนอยากโดนลุมไม่ใช่เหรอ
แล้วแล้ว อยากครับแล้วแบบเนี้ยผมต้องมาได้วันไหนบ้าง
มาทีเนี่ยว่างอยู่เนี่ย คือพี่ยาน่ะอยากสนับสนุนพวกเกษตรกร
อืม
ที่ปลูกเองแล้วขายเองแล้ว
อืม
ใช่
มาอยู่ตรงนี้แล้วมันขายดีพอเรามีจำนวนเยอะแค่ไหนเราก็โอ้ลูกค้าก็ซื้อ
งั้นผมจะเริ่มมามาวันเสาร์วันอังคารได้ไหม
ได้
เพราะวันจันทร์หยุดใช่ไหมล่ะ
จริงๆแล้ววันเสาร์อาทิตย์มันขายดีเนาะอืม
หรือจะให้ผมมาศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ไหมครับ
ได้ได้
เพราะผมมาเนี่ยร้อยแปด
ก็มาลองดูก่อน
ร้อยแปดสิบห้าโล
โอ้ก็รอเข้าไหมเต็มคันรถเลยเดี๋ยวพี่ยาจะโปรโมทให้
ผมมีรถเก๋งผมจะใส่รถเก๋งมาแค่นั้นผมนี่รถกระบะผมว่ามันมันไม่ใหม่มันไกลออกมาไกลไม่ได้
อ่ะ อ๋อ
มันวิ่งในไร่ผมก็เลยมีรถเก๋ง
มันวิ่งได้ไหมอ่ะวิ่งมานี่ได้ไหม
รถเก๋งผมมาได้สามร้อยโล
ทำไมคุณไม่ซื้อรถกระบะ
คือมันมีอยู่แล้วแต่เราอะแค่แค่ในไร่ออกมาที่บ้านผมไม่ออกมาบ้าน
ขายโลสิบบาทขายดีตาย
ใช่
เนี่ยเนี่ย
จริงพี่ยา
ใครอยากกินนะมาวันไหนพี่ยาจะโปรโมทร้านให้เร็วๆแพ้พี่เองก็น้องกลัวไม่ได้
พี่ใหญ่จะให้ผมมาวัน แล้วก็ศุกร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้ไหมครับ
ได้
ไม่เขาช่วยขาย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ผมมาศุกร์มาจริงๆ
สิบบาทวันไหนมาวันไหนพี่ยาจะบอกเขา
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
วันศุกร์ที่จะถึงนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้เท่าไหร่
สี่ห้าสิบหก
สิบหกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
วันที่สิบหกวันศุกร์หน้า
ช้าไปไหม
วันที่สิบหก
ช้าไปไหม
ก็ลองมาวันอังคารดูก่อนไหมแต่แต่ยาวมาเยอะไงวันอังคาร
ได้
วันอังคารก็วันที่สิบสาม
สักสักสองสักสองสามร้อยโลได้ไหม
ได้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 
เพราะรถผมมาใส่ได้สามร้อยโล
โอ้โหนี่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  โลละสิบบาท ไม่เป็นไร เดี๋ยวถือว่าเอามาแล้วมันเหลือใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยาไปติดต่อแม่ค้าข้าวโพดต้มให้
ครับผมได้
ว่าให้เขารับของเราด้วยที่เหลือนะรับของที่เหลือไป
โอ้แต่
จะได้มาไม่เสียเที่ยว
ใหญ่มาก
แต่แต่แต่เม็ดสวย
มันต้องไม่เหลือ
มันต้องโอ้โหมัน
นะครับเม็ดเม็ด
ใช่
ไม่พอสิ
แน่นสวย
ใช่
มันต้องไม่เหลือ
มันไม่พอสิ
เพราะเพราะผมกล้ารับกัน
เม็ดแน่นสวยเลย
โลละสิบบาทมันไม่พอสิ
ว่าคือสดจริง
เม็ดแน่นสวยเลย
อ่าคนไหนอยากกินข้าวโพดปลูกเองขายเอง
ๆใช่ จากจอมบึงราชบุรีครับ
จากจากอะไรพูดเลย
จากอำเภอจอมบึงราชบุรีครับ
โอ้ดูดิอ่อนอ่อนมากินมากิน
เนี่ยต้องการเอาความสดมาขาย
มากินเร็วๆมาบ้านเขานะมาขายของดีราคาถูกในโรงงานพี่ยาเขาก็จะยินดีไปด้วยไง
ครับผม
หุยมานะเนี่ยน่าจะสามสามอันโลนะ
ผมได้น่า
โอ้
เกินครับ
จะได้
บาทเออไม่เป็นโลขายเป็นโลไป
สามอันเลยครับ ครับผม
มันคิดง่ายนะถ้าโลสองขีดก็สิบสองบาทถ้าโลครึ่งก็สิบห้าบาทเราช่วยกันทำบุญนะ
ครับผม ได้ได้
ช่วยกันให้ลูกค้าพี่ยาได้กินของ ของถูกและดี
ครับผมผมมาแต่วันอังคารเลย
นะ ได้เลย
มาเปิดตลาดก่อน
พี่ยายินดีด้วยอ่ะจับมือ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากที่ช่วยส่งเสริม ของถูกและดีในโรงงานเราขอบคุณมาก แล้วจะรู้เลยว่าได้บุญนะเป็นยังไงนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับพี่
ได้บุญด้วยได้เงินด้วย
ครับผม
นะ
ครับผม
ไม่ต้องไปขายแล้วมาขายที่โรงงานเราเนี่ยแหละ
ครับผม
นะไปเอามาเลย
ครับแต่วันอังคารมา
วันนี้ไม่มี
เอาไปทั้งประมาณห้าประมาณสามสิบสี่สิบกระปุกครับ
ขายหมดแล้วขายแค่วันเดียวขายตรงไหน
ขายหมดแล้วครับ ขายหน้าบ้านเลยครับ
ขายหน้าบ้านบ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่ในชุมชนหลังโรงพยาบาลเจริญกรุงครับ
หลังโรงพยาบาลเจริญกรุงแล้ววันนี้มาอีกดูเขาที่เนี่ย คนไหนที่บอกว่าโอ้โหท้อจังเลยไม่รู้จะทำอะไรชีวิตเนี้ย ไม่รู้จะเยอะเริ่มต้นตรงไหนคิดไม่ออกนี่ดูคนนี้เนี่ยเขานะเดินไม่ได้แต่เขาคิดเองเขาเดินมาหาพี่ยาเมื่อวานเนี้ยพี่ยาจำได้แล้วบอกว่าพี่ยาผมเอาน้ำพริกไปขายพี่ยาบอกว่าไปเลยขายได้แน่นอนนะ
ครับ
แล้วเขาก็ขายได้ต้องพูดเยอะไหม
ไม่ต้องพูดเยอะครับเอาป้ายวางแล้วก็บอกว่าน้ำพริกพี่ญาคนรุมครับ
เพราะ ขายได้เลยหมดแล้ววันนี้มาเอาวันที่สองนะขอให้ คนนี้เขายังสู้เลยสู้เถอะสู้แล้วมันรวยนะ
ครับ
รู้สึกดีไหมพอเราหาเงินเองได้รู้สึกมีพลังบวกไหม
รู้สึกครับพี่เพราะตอนก่อนหน้านี้ผมก็ขับรถเอ่อวิ่งวิ่งในแอปส่งคนแล้วทีนี้ประสบอุบัติเหตุขาหักสองท่อน
นี่ดูขาเขาดิเนี่ยโอ้โหตาย
แล้วตอนนี้ยังเดินไม่ได้ครับ
ตอนนี้ยังเดินไม่โอ้เยอะอะพี่เอกดูดิ
แล้วผมทำทำงานคนเดียวพี่
อืม
แล้วก็แฟนอยู่บ้านเฉยๆครับ
อย่าท้อนะพี่ยาเป็นกำลังใจให้นะ แล้วไปเปิดเพจมาแล้วเดี๋ยวพี่ยาจะแชร์เพจให้นะ
ครับผม
นะ
ขอบคุณครับพี่อา
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อแนทครับ
อ้าวแนทคนลุมพี่ยาตั้งให้เลยไปเปิดเพจแนทคนลุมมา
ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่ยาแชร์ให้
ครับ
นะ สู้สู้ไปเห็นไหม
ครับ
มันไม่มีอะไรยากถ้าเรายังมีลมหายใจใช่ไหม
ใช่